บ่ได้ไล่เขาไล่เขาแต่ตัว11เมตร9เมตร8เมตร
เออบ่
แล้วตัว5เมตรนั่นบ่ได้ไล่เขาแล้วก็ยังยังเหลืออีกได้ยังเหลือจนได้มาเฮ็ดมาเฮ็ดเฮ็ดเฮือนข่อยหลังอยู่เดี๋ยวนี้ก็7เซน11เมตร
และเลื่อยเลื่อยไม่เช่นไม่เฮ็ดตรงไม่เฮ็ดคือเฮ็ดข้าวนะบ่ได้ชีวิตหลังนะเป็นบ่ได้มีบ่
แป้นนั่นบ่ได้ไล่เขาคำมันไล่เขาแป้นนั่นเพราะว่าแป้นขายให้อีก
เป็นก็มีอีกในไม้ลำเดียวนะ
แป้นก็มีอีกห้าเมตร
จักจักแฟนน่ะนะหรือจนพอฮะ
แป้นนั่นร้อยเจ็ดสิบเก้าแผ่นแป้นนะทอนเดียวนะร้อยเจ็ดสิบเก้าแผ่น
อืม
อึ้งบ่เบาลิ
อึ้งแห้ง
คิดว่าไม่และไม่น้ำเดียวด้วยใช่สิบเอ็ดเมตรนี่
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน
เห็นหน้าลายกับว่าเศรษฐี
อ๋อเจ้อไอ้เทิดเราเฮ็ดหยังอันนี้พ่อน้องแพทย์
ราชเฮ็ดทีวีไปสอนกุ้ง
บอกแล้วน้อยเทิดเราต้องเชียนเอาน้ำไอ้เทิดได้เพอ
แพงไว้แน่เฮาก็ได้ได้ไปก็ได้เนาะเอาใจว่ามาไปแล้วก็กลับไปโลดนั่นได้
จะได้ใช้งาน
จะไปเพื่อสิหันอีกก็ครึ่งแล้วอันมือนะ
อันเลย
หันเบิดจับเบิดแล้วนอดแนตน้ำมันนี่มึงแน่มากไปชุดว่าแบกด้วยสบาย
คะแนนอย่าให้กันละเอาปาดทิ่มโอ้ยเสียเวลามัดอีกบ่แม่นง่าย
โยนั่นก็ปานข้อคนระบาดสิควงในใด
ถึงมากอกแล้วดิถึงมากอกแล้วดิ
ขายุกันป่าถิ่มยันเอาไปถิ่มจากก่อไฟแห่งเวทอีกเนาะ
ไปใช่นี่
จับอันนี้ แป้งไปชื่อเข่าคำมันตมเข่านะปินมันหมุนได้เอง
อันนี้ แอ
หมุนไว้ก็ได้นะ
นบ่ได้แล้วมันยากเนาะ
หมุน ไว้ก็ได้
ต้องชื่อหัวหอยมาแม่นบ่
มันเป็นหัวหอยดูดน้ำมันเด้ปมแบบคือ
เพราะว่า เออเพราะว่าเขาจะเอาไว้ไปดูดปลาในห้วยเด้ดูดเป็นนองเป็นนองปลาคอกั้งเนาะ
เออ
ในเรื่องไหนมันเบา
น่าใส่ก็ได้จับอย่าใส่จับอย่าลงอย่าลงรถบ่ได้น่าดูดตัวตัวตัวไว้
มันก็บ่ได้แห้งเลยเลยทำมันได้เฮาเลยเนาะทำได้อันดูน้ำน้อยนี่
อืม ปีนก็ลายได้
เดชเดชรถบ่จับไปต้องเฮาสิย่างลงไปหนองน้ำนะคันมีหอยนะห้องข่อยหอยหอยหอยใหญ่โพดข่อยนะ
หอยใหญ่พด
หอยหอยใหญ่โพดมัน
ใหญ่กระชมแล้ว
ช้ำหัวนี่
เนาะ ก็ปลาคอใหญ่เนาะพ่อเพชร
แม่น
อยู่ที่พอเกลือแล้วเนี่ยนะ โน่ไปเถิด
เหนื่อยกับไพ่เด้
บ่หอยหอยโค้งมันดูดน้ำมันข้างนอกช้ำของพ่อบ้านเพิ่นมาดูดน้ำทางน้ำบาดาลหายเถิดเนี่ยมันธรรมดาเนี่ยหอยมัน
เอ้ามันยังนี่เถิด
มันใหญ่อันนะ
มันดำ
เอาไว้ใช่ยะ
ดินดำ
ที่เอามาไว้ใส่โฟรถถีบนะ
เออเราว่า
ดินดำบ่เทิดเราจะไป
อยู่หินได้บ้านนี่เนาะใช่เนาะ
อยู่หินกินข้าวกันบ่บ่เทิดจังไปอะ
ให้พ่อแพทย์ด้วย
กินข้าวกินน้ำก่อนว่าจังไปเมื่อยได้
โอ้อยู่อยู่อยู่ไหนแต่เฮาสิชวนช่วยเนาะพ่อแพทย์เนาะ
กินเลยไร
กินแล้วกินแล้วเดี๋ยว
มีล้อพอลุงเขากันอยู่ช่วยแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงเลย
เทื่อละล้อเทื่อละใดแล้ว เนาะ
เปลี่ยนกันกับพอแผดบ่
พอแล้วล้อมีล้ออยู่ ก็สิถือกล้องให้ดอกให้คำไพ่แล้วอยู่
กับป้าออดกับพ่อแผดเนาะป้าออดกับซอยกันแล้วบ่
แม่น มันให้เธอพอ
เอาป้อนให้ยุ่งให้ยุ่งก็ไปให้มันบ่
แม่น
เพราะว่ามันไก่เด้เธอสร้างเขานั้นเวลาที่เทพื้นเทอย่างนะ
บ่เราต้องขนหินไปก่อนจึงเทให้มันพร้อมก่อน
นั่นแล้ว
บ่แม่นที่ว่าให้สร้างเฮ็ดแต่เฮาไปอยู่หินนี่มันบ่ทันสร้างได้บ่เมื่อยเด้เนาะนี่นะ
บ่ทันเลยแหละ
นั่นแล้วจังให้เธอนิ้วไปไว้ก่อนพอแพทย์คือเงาให้แท้มันนี่ถามเพื่อนด้วยเอ้ยคำไพ่
เฮาเตรียมหินไว้ก่อน บ่ไปคือเหงาแท้มื้อนี้
บ่ได้ไปตัดเข้าบ่แพทย์เว้าหลีได้ยังได้เกี่ยวบ่
ไป ฮะ ประมาณอยู่วันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์วันอังคารนี่แหละนี่นะ
นั่นเกี่ยวแท้
กับบ่นานนะอีกจักสองมื้อสามมื้อมื้อนี้ก็วันศุกร์
ก็สิแล้วได้ทงหนึ่ง
ฮอกไปเบิ่งมื้อวานนี่นี่ศุกร์เติบแล้วนะ
คอยว่านะมันใบมันเขียวชื่อมันผลตกดู เจ้าสังเกตมึงโลด
แม่นแต่ว่า แม่นมันคอมันก็ยังอันนั้นอยู่
เข้า เข้าสุกน้ำบ่เพิ่นเอิ้นว่าเข้า
ว่ามันแต่ว่ามันมันมันดีวันหนึ่งแล้วมันบ่ฮัก
หมอสิเคลียร์อันนั้นก่อนนะเคลียร์บอลไว้เข้าก่อนเรายังบ่เคลียร์ตัวนี้ตัดเกี่ยวแล้วบัดบ่มีบอลไว้หั้นนะยามฝนตกหำ
ให้ยากบัดนี้
โอ้ถ้าจะถ้าเจ้าไหวแบบว่าไหวสิให้มันแล้วแต่ก่อนบ่อย่างปัน
แม่น
ถ้าก็
เมียน
นี่นะมันมันเข้าบ่ได้รถเข้าบ่ได้เด้
เรียบร้อย เดือนสามบุ
เออ แสดงว่าแล้วจนจนหมู่แล้วนะเนาะมัน
คันคันฝนตกดุนะ
จนหมู่แล้วรถ
หน้าตาบอดเนาะ
แม่นรถเขาได้จังจังปั่นเลย
จนถ้าว่า
จะได้กินข้าวไหม้น่ะ
ค่อยๆนั้น
เดือนสามจะได้กินข้าวไหม
ได้ประมาณเช้าจำชิบสอดมันคือทื่นเลย
โอ้ขักแล้วนั่นน่ะ
บ่มันผลที่ต้องห้ำนะ
ไว้กลางเดือนเลยนั่นบอก
แม่นกองไว้ตามคันนาแล้วก็พบแก่ล่ะ
อันนี้บริว่าไว้ไว้ตามกันนาได้นี่นะ
เอ้า อ๋อติดต่อไอ้เธอเฮ็ดคักแท้นี่
เฮ็ดยังน่ะเฮ็ดแยงบ่
บ่ได้ถือของข่อยมาให้เธอทีนะเนาะ
บ่บ่ เออได้แล้วหน่อยเถอะเนาะคะแนนมีคายอยู่หน่อยเถอะเนาะ
ขายแล้วเข่าเนาะ
ขายเข้า
โอ้ยข่อยว่าสิกินกินดิ
เอ้ยโย่
เอาแหละกระไข่
เออ
กำลังสิยก้
โอ ย
ยาเฮ็ดนะบอกเลย
ย่านได้ข่อย เฮ็ดนำบ่ได้แล้วนั่นน่ะ
ญาติว่าเล่นไว
กลัวฮอดรถจักรอันนี้ฮะอุ้ยเก่งพุ่นแหล้วอันนี้เนาะ
คะแนนมีน้ำมันล่ะที่ไปให้กันละที่จ่าเอาน้ำมันไปเฮ็ดนั่นนั่นนี่บ่ได้เด้นี่ก็ได้
อย่าไปจูดทุกที่ได้
ผู้ลังคนนะนะผู้ลังคนนะนะ
ได้เด้อ
ถอกยาไปทุกที่บ่ได้เนาะ
อย่าไปจูดทุกที่ได้ชื่อน้ำมันอีหยังมาให้แล้วไปให้กันแล้วไปใส่พื้นที่ไฟ
เอาไปให้แล้วพุ่นเอาขึ้นไปให้แล้วรถเลย เอาไป
โอ้มีตัด
ใส่กันบ่ได้ได้
ทำไมเอาว่ามีนี่
ตัดหญ้าแล้วเนาะ
ยำยำนี่ เอาให้เพิ่นน้องพอน้องแพทย์
เอ้ยอ้ายมีมาผ่านกันเนาะ
ได้เสืองามได้อ่ะนะ
มีว่านี่ตัวมันแช่มันบ่ชื่อประเภท
เอา
อืม
ไอ้มีมาผ่าน
ตัวนี้ก็แซ่บกันแล้ววะ
บ่อยเถิดเราคนดูอยู่
เออเราอยากนอนสบายนะ
จนคอยจะ หาเรา ต่างให้เราช่วย
ยำยำนะตัวนี้นะยำยำหมูสับ
ตัวนั้นก็ยำยับคือกันแล้ว
ยำยำหมูสับ
ตัวนั้นยำยำกุ้งบ่ตัวนั้นยำยำกุ้ง
ยำยำต้มยำกุ้ง
แต่ว่าจะใช้ใช้น้ำหน่อยหลายกับเข้มตัวนี้ใช้น้ำหลายปัดจาง
แซ่บเลยตัวนี้นะ
เออแช่ปูอันแหละ
ลูกเคยมากินตัวนี้แซ่บบ่จ้ะ
มันบุเผ็ดเด้เด็กน้อยเนาะ
แม่นบ่เผ็ด
ลูกหยังล่ะลูกหยัง
ลูกเมีย
ลูกแพทย์บ่
ลูกข่อยนี่แล้ว
ลูกแพทย์
แม่นลูกข่อยกับเมียบ่แม่นสิคือบ่าวกับไผว่าลูกเมีย
เอ้า
ลูกเบี้ยวผู้เดียวเพิ่น
ลูกเมียผู้เดียว
เพิ่นบ่ได้นอนนำบ่
เออ
บ่
ลูกเมียกับชู้แล้ว
เออ
บ่
บัดจิ
บ่แม่นลูกเมียกับสู
ให้ข่อยอีกถ้าข่อยบอกนั่นน่ะ
บ่บ่แม่นลูกเมียกับสู
เบิ่งแน่เปิดเว้าเดี๋ยวนี้นะ
ข่อย อยากได้อยู่มันหามันบ่มีหูออกแหละข่อยก็เลยว่าลูกเมียซะ
เออ เบ่งออกมันสิบ่โปลกปกบ่เนาะ
จากแล้วข่อยจะทำโป้งกันว่าว่าว่าลูกข่อยเนาะ
เว้าไว้อยู่หาได้กับไผเด้
เอ้า ว่าลูกลูกเจ้าบางคนก็ว่าใช้
ค่อยเริ่ม ค่อยเริ่มเป็นแล้วมันยังยองอยู่เดี๋ยวนี้นะ
หูออกคือเปิดได้
หมดแล้วบางไผเอ้ย
นี่นี่นี่มัน
ภาษาลาวก็เว้าง่ายๆฟังยากคือกันได้
บ่
มันมันเป็นมันมันอยากรอดตัวนี้
บ่ยากพาง่ายบ่
ตัวนี้ปะ
เออ
เจะเห็นเจ้ามัดบ่ดีบ่ก็รอดแล้วเจ้าบ่ได้มัดบ่
บ่ หืมยังไม่ได้มัดอยู่เอาไปลองเด้
โอ้ยมันมันเฮียแล้วมันเฮียซาแล้วเท่านั้นยอมค่าน้ำมัดข่อย
มันสิเกาะใบมันสิเกาะสิหยังแล้วมันสิมันสิหยองมันสิดึงไปบ่เป็นระเบียบอะ
มันหยอง
ยองยายไปห้อยกวนเล็กน้อยแล่นผ้า
เมื่อตอนแรกข่อยสิมัดเด้อ
หากแต่ว่ามันแห้งไว้แล้วใหญ่ไปสิเป็นหยัง
บ่มันยายกับมันเฮียบ่เนาะมันยายเป็นเบี้ย
อ้ายข่อย
เออตักแล้วน่ะ
อ้ายข่อยสิให้
เนาะเนาะ
มันเพียง
อ้ายข่อยให้หัวอยู่เดี๋ยวนี้
มันจังคัก
อย่าว่าว่าคักนะว่าเถิด
พวกชอ
มาให้ผู้ชิมัด
พวกชองคนนี่มันยองเข้าเตงเราว่ะ
เออ
ชื่อจักมันยองเข้า
เข้าแล้วมันยองแล้วมันพากันปบ
โป๊ะ
บาบดกัน
เอ
ไปหาท่านหมอเลยนะฮะไปหาท่านหมอปุ๊บมันลูกพาปลาเข่ายองตัดยองแล้วปุ๊บ
อ ปบลุงเวียงแหละสิ
แม่นเพิ่นบอกกี้นี่
โป๊ะได้
ปุ๊บก่อนตู้เพิ่นว่าเพิ่นให้ก่อนแล้วเฮ็ดปลาเข่ายองเพิ่นว่า
เอ
ยองแล้วว่ะ
อนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใช้ตะแกรงแบบนี้บ่ได้มัดติ
สมมติ
ยังไม่ได้มัดครับ
อืม
สมมุติว่าฝนอันนี้นะข่อยเคยฝนนะ
คน ลองดูพ่อน้องแพทย์
เดี๋ยวข่อยสิลองเบิ่ง
เออเจ้าอย่าไปติ่งนะมันสิเบียวนะ
บ่มันหมุนนะ พอน้องแผดมันหมุนน้ำนะ
จักบาทอะถูก
เจ้าก็นับเอาจะจากผลจักบาทข้าง
แล้วก็สอนนี่ติเป็นแล้วบทบทจากสอน
ข่อย
กินที่วิชา
ข่อยบ่ได้นับเลย
อ๋อนับมาแล้ว
มันบ่แม่นอันแขวจักสติงแต่แต่แขวจักสติงน่ะข่อยนับ
นับมันยังคมเท่ากัน
แขวเลื่อยอะแขวโซ่ฮะ
บ่ได้อยากพอสอนภายได้
อันนี้นี่
พอน้องแผดจนมันจนมันเหลื่อมจนมันเข้า
แม่นอันนี้เอาผลก็ว่ามันเข้านี่เฮาก็ยา
สมมุติว่าเจ้านะเจ้าเฮ็ดจากกันนะ
ชี้เด้อ่า
มันต้องเข้าท่อกันไหน
บ่บ่บ่เพราะว่าตัดเข่านี่มันบ่คือจัก จักนี่ถ้าพ้นแขวบ่ซ้ำกันแล้วมันสิเจิด แล้วมันสิหนีบบัดนี้นะ
มันสิเจียกจ้าเจียกครัวไปบ่เที่ยงบ่
ปั่นงูกินเขียดเอาละไม่ก็บ่งาม
จำเขียดกินงู
เป็นเนาะเรื่อยกัน
เป็น
อ๋อแต่นี่เนาะคนแก่วิชานะ
<laughs> บ่คนทุกข์ได้ทุกข์มาก่อน เคยเห็นมาก่อนนะเด้
คนสู้ชีวิต
แม่น
เออ บ่รับบ่นอนแล้วแต่กี้เนาะเฮ็ดเวียกนะ
เฮ็ดเวียกก็โดนักเติบมาแล้วบางเทื่อก็ได้
ยอยอนั่นยอนี่บ่รับบ่รับบ่นอนจะจ้อยจ้อยกว่านี้เด้
เวียกเราเฮ็ดเวียกหนักเราก็เราทุกเวียกมันก็ต้องจ่อยกว่านี้แหล้วแต่
หางแห้งกว่านี้
แบบแบบนักมวยนี่นะแบบเราเฮ็ดเวียกหนักเด้มันก็เหือแฮงมันก็หลาย
รุ่นมีแต่ซีแพคบ่มีฮอดไขมัน
แม่น
ตอนนี้แฮงเต็กบาดนี้
เอาเว้าอีหลีตอนตอนเห็นบ่แพ้ตะวิดน่ะข่อยย้านแฮง
ไขมันก็บ่มี
ย้านเขาเฮ็ดหยัง
ย่านอะไร
ตาก็โกนได้
ฟังเว้านี่ช้ำอุละอุตังแท้
ผู้เราตั้ง
โอ้โหบ่แม่น
ลิงโทนเขาเอิ้นนั่นน่ะโยย่านย่านนะข่อย
เว้ากับพ่อแพทย์เป็นลิงโทน
เราจอยเราเห็นเวียกเห็นงานนักตะกี้ล่มลุกคุกคานเว้าเป็นเคยเพิ่นคันว่าบ่ดุบัด
แม่น
หลายเคยอยู่นำกันบัดนี้ฮะจักเคยน้อยเคยใหญ่
ยากได มันเคยเพิ่น
ต้องดุได้ตัวนี้ต้องสู้ได้
อ้าวป้าเมียแล้วก็ยาเป็นเคยเลย
บ่แล้วคันว่าป้าเมียนี่ก็ป้าแล้วบ่เอาเลยใครยุป้าแล้วบ่เอาอีก ก็ยากพ่อแม่แล้วเนาะพ่อน้องแพทย์
เขาเอาอีกนะเขาเอาหรือว่าล่ะเขานะ
แม่น
อย่าแต่เขาแล้วจิบ่เอา
เอาผู้ใหม่ได้ บ่เอาผู้ใหม่นะคันป้าผู้นี้แล้วบ่เอาเลยใครยุนี่ป้าผู้นี้แล้วบัดเห็นผู้ใหม่บัดเอาอีก
ไอ้เธอเนี่ยบ่เป็นเคยไผไอ้เธอนี่ เอาแล้วยังบ่มีแม่เฒ่าบ่เห็นแม่เฒ่าเห็นแม่เฒ่าคือนึง
เป็นเป็นเคยไม่เท่าก็บ่ได้เป็นบ่
เดี๋ยวเธอเห็นเรื่องไหมเถอะ
เขาไล่ผูกแล้วครับเห็นมัน <laughs> พวกแม่เฒ่าแม่เฒ่าไล่ผูกแล้ว
บ่ว่าดอก
เอาอีหลีเลยอย่า
ก็บ่กล้าไปแล้วนั่นน่ะเนาะ
แม่นบ่เถอะ
อย่าผูกบ่ช่อง
เถิด
อืม
ไม่เท่าจะผูกผู้ชองบ่
ฮะ
ปาดเถอะ
เอาแล้วแนวนั้นบ่าวเทิดเราจึงบ่อยากไปหาแม่เฒ่า
ฮะ
เขาเกือบบ่ทัน
เจ้าหักหูบ่
บ่หากะฮู้เดี๋ยวนี้ข่อยนะ
ข่อยก็พอคร่าวๆอยู่
หากะฮู้แล้วว่าแม่เฒ่าก็อยาก
แต่ข่อยบ่ได้ถามเรา
จะผูกลูกเคยไว้ผูกไว้เฮ็ดหยังอะน่ะ
บอกแล้วให้อยู่น้ำกันเด้
อยากให้อยู่กันกับสบายแล้วอยากผูกไว้
แม่น
บ่ว่าดอกบ่าวเทิดแม่นอะไรบ่บ่าวเทิด หรือหรือเบาดีเอ็นชาห้าเจ้าซื่อๆดิ
ว่าเบาลีใส่ลายเดี๋ยวนี้
แม่นอะไรบ่เถิด
ลึกลับกูหันอยู่เนาะเธอเนาะลึกลับกูหันอยู่เนาะข่อยก็พอฮู้อยู่
แม่นอะไรบ่
แต่ว่าข่อยหักบ่ได้ถาม
แม่นอะไรชานี่เนาะ
บ่ได้เล่า
โอ้
เรื่องมันผ่านมาแล้วเนาะเธอเนาะ
คันว่ามีแม่เฒ่าแบบนั้นบ่มีนะข่อยดีกว่า
อย่างมันผ่านมาแล้วเด้
ค่อยสิเล่าจนจะพังอีก
ฮะ
<laughs> แม่เฒ่าไอ้เธอน่ะขายรถไถเดี๋ยวนี้
เออแต่
เราขายรถไถ
ถ่ายแล้ว
ขายแล้วเห็นว่าเห็นในคลิปขายรถรถคันใดจ้ะรถไถแล้วเหรอครับเมื่อ
รถไถน้องอาเบย
น้องเอาเว้ยไปเฮ็ดเวียกอยู่ปักเชเด้เนาะ
อ่า
บ่
อันตรายเนาะบาง
เออ คนเฮาเนาะ
บ่ว่าดอกเคยสิขายรถไถเพิ่นชื่อให้นะ
จากแล้ว
บ่แม่นดอก
เขาเห็นในคอมเมนต์เขาอย่างในเขาว่าพรเขายังถ่ายแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันเป็นความจริงบ่เขาก็บ่ทันจักดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าวันนั้นเนาะเขาก็เว้าตามเพิ่น
แม่น
บ่ว่าติสิขายรถไถเพิ่นซื้อให้ตั้งแพง
คร่าวๆไป อ่าเว้า
เออ
ไม่นะ
ใหญ่เนาะเออ
ไม่ไม่เจ้าหนุ่มบ่
ไม่ย่าง
ซื้อซื้อไม้ดอนหอบ้านชงเดี๋ยวนี้ยังเหลือสองลำเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ย่างบ่
ยังไม่ได้เลื่อยเอานะ
มาย่างแล้วซื้อซื้อห้าห้าหมื่นแปดไม่ลำเดียวนะห้าหมื่นแปด
ไม่ต้นนั้นนี่บอกกับไผว่าถ้าใบมันหล่นยามนั้นนี่ตกฮอดบ้านเขาพี่
เออ
ฮอดหั้นแล้วฮอดหั้นแล้วมันบริไกลกับบ้านเขาดอนหอบ้านเขาเนาะ
ยามมันลมอ่า ผมก็ว่าตัวความสูงมันน่ะ
ชื่อตอนน่ะ
มีอะไรแล้วตะกี้
เอามีอะไรจนได้เรื่อยไปแล้วก่อนนะ
ห่างกันจักกิโลจะว่าบ้านชงกับบ้านข่อยฮะ
ไม่ดอนหอบ้านชงมันใกล้
จัก
ใบมันหล่นอยู่พี่
บ้านเขาอยู่
รถรถ
มันตกอยู่บ้านพี่
รถจะคันนะ
รถสามคันได้คันละเศร้าชัดเจเที่ยวแกนะ
แกแกเทื่อละแพทย์บ่เฮยหรือได
แก แกเทือละตับนี่แล้วไม่สิบเอ็ดเมตรหนาสิบสองเอาเจ้า
เต็มแห้งเนาะแต่ละคันนะ
เต็มแห้งนี่แกได้แต่ตับเดียวกันยังพาและพาครึ่งมันยาวดิ
เออ
บ่ธรรมดาเนาะ
ไม่รับเดียวนั่นข่อยก็ตั้งแต่เกิด
สามคันนะแถวเจ็ดเที่ยว
อ่าสบายพุทธิรอแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น
หก หกแปด
ไอ้เทิดได้ฝากน้ำกันนะบ่
แปดแปดพวกนี้แปดสิบเที่ยวเนาะ
เออ บ่ได้ให้ได้เครียดกันนะแล้ววะ
คิดเบิ่งก็กูดิชิบหามึงเอ่ย
พอแพทย์
ไปแก้นะ
ไม่ลำเดียวนะแก่สิบแปดแปดสิบเที่ยว
แปดสิบเที่ยว
ไม่ลำเดียวนั้นมันมีมันได้เก้าเมตร
เป็นเดือน
แปดเมตรสิบเอ็ดเมตร
เดือนหนึ่งก็ได้แก่แล้ว
ห้าเมตร
แก่ไม่ได้บื้อละเที่ยวก็ว่าโคตรแล้ว
โหดละ
เออแต่
เบิดเบิดน้ำมัน
สิบแล้วเบิดบ้านโว้เห็นเฮือนตุไม่ลำเดียวนะ
ลายเติมมาแล้วค่อยวะ
ไม่ไม่ไม่ลำเดียวเฉพาะแต่เครื่องมันบริรวมแป้นบริรวมอย่างนั้นสิบเอ็ดหลังเลยสิบเอ็ดหลัง ตรงข่าว
อืมทั้งคือทั้ง
คือคางพอได้
อึ้งไปวัดเบาลิ
เอ่อทั้งคือทั้งคาง
ทั้งคือทั้งคางน่ะสิบเอ็ดหลัง แต่ว่าไม้แป้นนี่
ไล่ไม่เป็นออกนะเนาะ
ไม้แป้นนี่ไม่หาเมตรนั่นบ่ได้ไล่เขาไล่เขาแต่ตัวสิบเอ็ดเมตรเก้าเมตรแปดเมตร
เออบ่
แล้วตัวหาเมตรนั่นบ่ได้ไล่เขาแล้วก็ยังยังเหลืออีกได้ยังเหลือจนได้มาเฮ็ดมาเฮ็ดเฮ็ดเฮือนข่อยหลังอยู่เดี๋ยวนี้ก็เจ็ดเซนสิบเอ็ดเมตร
ไล่เลื่อยเลื่อยไม่เช่นไม่เฮ็ดตรงไม่เฮ็ดคือเฮ็ดข้าวนะบ่ได้ชีวิตหลังนะเป็นบ่ได้มีบ่
แป้นนั้นบ่ได้ไล่เขาคำไล่เขาแป้นนั้นเพราะว่าแป้นขายให้อีก
เป็นก็มีอีกในไม่ลำเดียวนะ
แป้นก็มีอีกห้าเมตร
จักจักแฟนน่ะนะหรือจนพอฮะ
แป้นนั้นร้อยเจ็ดสิบเก้าแผ่นแป้นนะทอนเดียวนะร้อยเจ็ดสิบเก้าแผ่น
อืม
อึ้งบ่เบาลิ
อึ้งแห้ง
คิดว่าไม่ละไม่น้ำเดียวด้วยใช่สิบเอ็ดเมตรนี่ทอนหนึงเอาแปดเมตรเก้าเมตรห้าเมตรไม่ลำเดียวนะ
สิบเอ็ด ความสูงบัดนี้เนาะสิบเอ็ดเมตร
ความยาวจะคิดมันจะเมตรไรเอา
ท่อนหนึ่ง
ข่อยบ่จัก
ผีบุกินหัวได้เจ้ากับพื้นแล้วคนลึกไปเรื่อยไม่ป่านนั้นน่ะ
แปดเมตรอีก
เจ้าของหน้าแล้วโซ่จนจ้อย
แปดกับ
ว่าบริโคเพิ่น
สิบเอ็ดก็เป็นสิบเก้าสิบเก้าใส่กับเท่าไหร่อีกฮะ
มันมีเก้ามีแปดและก็สิบเอ็ด
มีเก้ามีแปด
และก็หา
วันอยู่ห้าสิบเมตร
ไม่ ไม่รับเดียวนะข่อยก็โอ้ย
ฮะ
โหดแท้
ไม่ไม่ดูเทิงเทิงขึ้นสู่ความสูงนะว่า
ความสูงนะ
พอต้องแพทย์เบิดอันนี้ บักบ่บ่บ่ลงเอาจักสตินนะ
เดี๋ยว
ข่อยก็ว่ามันน่ะอยู่ข่อยเป็น
มันได้สิลงขวดเดียว ขวดเดียวมันก็บ่ลงแล้วมาใหญ่ใช่ไหมวางกำพาย
เรื่องใหญ่นะ และบัดนี้ เอาจัก เอาจักกันว่าปั่นไฟนะจากน้ำมันกระชวน อันว่าจากน้ำมันไอ้สร้างเนาะก็ได้เบิดสามการกับ สิบลิตร จึงตีตับแล้วตีตับไปซื้อได้นะบริษัทได้นะเฉพาะตีตับได้นะ
ปล่อยว่าเฮ็ด เฮ็ดเป็นซ้ำกับไอ้เทิดนี่แหล้วพอดีตัดพื้นลงเตาซื่อๆเนาะไอ้เทิดเนาะ
บ่ได้ข่อย
ไปตัดอยู่จักสติงก็บ่เคยผ่าไม้ผ่าตอก
เขาบ่เคย
ได้พาได้หยังผ่านมาหลายข่อยแม่นต้องว่าดอก
เคยแต่ตัดพื้นลงทานลงเตาซื่อๆ
เออได้เคยได้บ่ได้เคยเลื่อยไม้ตัดไม้ฮอดปากหนึ่งครับ
ได้พาไว้ก่อน
อืม
ชอนนี่เด้อ
พาหัวหน้าเม็ดผู้แล้วข่อย
ต้องเบาคำไพ่ดูแลสอนนะ
คันอยากคันพาจากเรื่อยพาอยากอยากเป็นมาโรดชนให้บ่ห่วงวิชาเด้
พอแพทย์บ่ห่วงวิชานะ
หากมันหังมันหังเมื่อย มันหังเมื่อยเว่าอยากเว่าคำเดียวว่าเมื่อย
เรียบร้อยเนาะเธอเนาะ
เมื่อแล้วตอนเลยไม่
ที่เบิ่งเฮือนเฮือนข่อยหลังหลังตัววันข่อยเฮ็ดใหม่นี่ไม่ไม่แป้นข่อยเสื้อเอามีแต่35แผ่นหนึงกระหันมีแต่ข่อยเรือเองเบิดหลังน้อยหลังใหญ่พอน้องแผ่นเย็นอยู่ดอกแล้วกลายไปไกลมาทั้งเป็นปูเป็นพานะ
จะอุ้มลูกไปยังนี่พ่อแพทย์
หื
อุ้มก็ด้วยไปยังนี่
บ่อยากย่างเด้
เออ อุ้มบ่อยากย่างก็ชื่อนี้
อ่าเป็นไข้แล้วบ่อยากย่างปานใดแล้วก็เลยอุ๊บยั่วเพิ่น
จะไปเกี่ยวข้าวบ่
ออกไปเลาะเบิ่งข้าวเมื่อวาน
เขางาม
ข้าวบ่แม่นว่างามอยู่แต่ว่าข้าวสุกแล้วบ่หั้นนะงามอยู่ข้าวก็ธรรมดา
งามแถวนั้นนะ งามงามปีนี้หน้าข่อยก็ยังว่างามแต่อยู่ทางหน้าบ่แผนนี่ให้งามแนะนำรวดเลยเลยบ่
อืม อืมๆธรรมดาอยู่
น้ำมันเป็นบ่จักบกยังไหลขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
บกแล้วนี่
ยังเป็นกี่ตัวมันเลยเป็นปาดอยู่ไหลขึ้นอยู่บ่จักบก
อืม
ยากขนาดเห็นหน้าปีนี้
อ้อ
อืม
ยามเกี่ยวนี่ยากกูปีฝนตก
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยามดำมันยากนัก
ก็บ่ได้ถามหยังหลายพี่น้องคลิปนี้มาถามบอกคำไผเรื่องตัดไม้ตัดตอก เรา
เราให้เบารีพัง
ฟังกัน อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลำเดียวแล้วใหญ่แห้งกันพอน้องแผดเลยข่อยกะว้าตั้งแต่เกิดข่อยบ่เคยป่าไม้ลำใหญ่ปาน
คำคำ
ห้าสิบเมตรบ่
นั้นเลยเชียว
งานพุ่นแล้ว
จากจังเม็ดเพราะว่า
สิบเอ็ดแล้วก็เก้าแปด
งาม
มันมีมันมันมีแปด
หกห้าไทรทอน
แปดแต่กะเก้าสิบห้า
กับบ่ได้เอาไปจุดท่านบ่หัน งามนะ
บ่จักนะก็เอาแต่ลำมันได้ยา
อืมทำสิกินเฮ็ดอีกได้เนี่ยงามเลย
ปี ปีที่ว่าแม่ใหญ่แม่เฒ่าตู้พรตู้พรเหรียญเพิ่นแจกเพิ่นเฮ็ดบุญแจกทางเฮาบัดนอนนอนเดี๋ยวมาอยู่พุ่นบ่ปีนะ
จักดอกเขาเขายังน้อยๆได้ซ้ำนะ
เออ
บ่หนาเจ้าก็ฮู้อยู่นะบ่ได้โดนไปดอกประมาณ
มีไม้ต้นหนึ่งบอกอภัย
สิบสิบกว่าปีนี่แหละ
เจ้าสิอันนั้น เจ้าสิบักบ่
สิสิประมาณสิบห้าปีนี่แหละ
ไม่ใหญ่ได้
ข่อยข่อยล้างมือนะอำลาวงการเลย
เออไม่นะหน้าแมทนี่แหละแมทปลาย
เพราะว่าป่ามันหลายเลย ป่ามันหลายเลยข่อยเลยว่านะจ๊ะ
แมทซาว ไม่นะ
มันมันเป็นได้นะ
มัน
หึ
มันเป็นได้ว่ามันใหญ่บักบ่ได้บ่
มันมัน แม่นพระเจ้าญาติเด้
อืม
ไม่ต้นใหญ่เติบได้เถิด
มันไกลเฮือนบ่
บ่ได้ในนานประตูสีนวล
แล้วมันมีผี
ก็บ่มีผีมันใหญ่แล้วเขาเขาเจ้าบ่กล้า
อืม
โอ้ยมันใหญ่เฮ้ยบ่กล้าคำมันใหญ่คำมันอยู่แปลนมันบ่อยู่ใกล้หัวใกล้ห้องอ่ะ
ก็แปลนนั่นแหล้วอยู่หน้าประตูสีนวล
บ่ย่านดอก
อืม
ข้ามหน้าประตูหมอน ทางไปนา
อันว่า
ตูนาน
ก็ว่าโกกระแบงกันบ่
อ่า
อันนั้นยังเป็นรองแน่นะอันนั้น
ทำนั่นแหละเขา
ข่อยอยู่บ้านชงนะ
เขาเจ้าบ่อยากวักเดี๋ยวนี้นะประตูเราซื้อไว้จะดนแล้วว่าสิเฮ็ดเฮือนน่ะนะข่อยว่า
พยายาม
พอน้องแพรเห็นบ่อันเขาเจ้าบักน้ำนาเนี่ยพอดีนะ
มันดีแล้ว
อันตอนไหม้พอสาวเจ้านะ
ข้อยบ่เห็นดอกข่อยบ่จักข่อยยังเกิดบ่ทัน
เจ้าเนี่ยเจ้าเกิดท่านแล้วเจ้าท่านเอาลูกสาวเราซับ
บ่บ่บ่ทันดอกข่อยนะ
มีตำนานอยู่เนาะ
ใหญ่กว่าหันอีก
ฮะ
ต้นไม้ใหญ่มีผีหวะ
บ่มีเด้อ
เห็นบ่
สาวผู้ดีมีสู้สบาย
อ้าว
ว้าวปานโบราณบัดนี้
ต้นไม้ใหญ่มีผีสาวผู้ดีมีชู้ต่างว่าแท้เถิด
ไม่กนไม่กนขี่กระบองคอนบ่พอต้องแพทย์
แม่นคนขี่กระบอง
ก็เห็นอยู่ดอกนั่นน่ะ
อืมนี่นะพี่น้องเอ้ยไอ้เถิดกำลังเฮ็ดเรียบร้อย
นี่ได้แล้วนี่แน่เนาะ
ได้บ่ทางนั้น
คันว่า
แล้วบอกให้มันอันนั้นสิ
มันยาใหญ่นั่นเพิ่นบ่ว่าข่อยชวนเบารีไปเบิ่งอยู่
จากน้ำเจ้าผู้เคยตัดผู้เฮ็ดแล้ว
เขามันบอด
รถรถชะแล้วแก่หัวจนงื้อ
รถซะแล้ว
ผ่า ผ่าเพื่องผ่าออกเพื่องหนึงนะรถรถชะแล้วแก่ข่อยจนย่อเข่าบ่ได้นี่จนชั่วจนชั่วเป็นงิมเป็นสี่เหลี่ยมบ่
เอ้าหลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลา
ห้าคนหกคน สิบคนนี่นั่งยังบ่เต็มหน้าเหงามันเนาะ
ไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังหวะก้าวเข้ามาสบายดี
สิบคนสิบสิบสองคนนั่นว่าเอาตัวขึ้นไปนั่งกินวงเหงามันบัดขบักลงแล้วนะ
และสวัสดี
ข่อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยออกกับไป
ไอ้ดีได้พอน้องแพทย์
จะคนนะ
สิบสิบเอ็ดคน
สิบ สิบเอ็ดสิบสองวงนะเอานั่งโต๊ะวงพากันกินข้าวอยู่
กิน
รอจิ
เพียงนะ
ข้าวน้ำเหงามันย่างนะ
วงเดียวแล้ว
ข่อยก็ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ข่อยยังน้อยข่อยไป
เอา
วงเดียวแล้วเนาะแต่
บ่บ่พื้นว่านางหลายคน
ง่ายง่ายกว่าเนาะเฮือนไอ้เธอนี่
ใหญ่ก็เฮือได้เถอะต้นไม้ต้นนั้นน่ะข่อยยอมข่อย
คิดเบิ่งคิดเบิ่งข่าวตาลเนาะตะกี้นะพอน้องแพทย์ข่าวตาลรถชะแล้วแล้วเนาะดัง
เอาโอเค โอเคพี่น้องเนาะ จะได้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีและสวัสดี
ดังแน่ในบ้านนะ
คอยจะเขียนคลิปนี้ว่าไอ้คำไพ่ขี่โม่เหลือเกิน
บ่ไอหลีได้พอน้องแพทย์
ไอ้รีบ่เดี๋ยวนี้
ก็ยังหัวได้ก่อย
ไอหลีได้ คิดเบิ่งปลายมันได้ให้ผืนหนึงนะไปคอยคิดคำนี้กับพ่อแหละไปให้ผืนหนึง
ฮะ ให้มาได้ล่ะ
ปลายมันน่ะ
บ่ดีบ่เข้าใจ
โอ้ย
ให้มาได้
ให้เลย
ให้การเฮ็ดให้มันกว้างได้บ่ลิ
การเดินให้นั่นผืนหนึ่งได้ให้ผืนหนึ่งปลายมันน่ะ
เป็นเป็นเฮกตาร์สองเฮกตาร์พุ่นละ
บอประมาณว่าห้าสิบเมตรมุนทนเกือบสามสิบเมตรสี่สิบเมตรมุนทนหมดแล้ว
อ่า
มันก็น้อยแล้วนะ
ไอ้ดีแล้วพอน้องแพทย์
ให้น้อยอะนะให้ผู้ใดเห็นน้อยแท้
หน้าตู้จันแก่นี่กี้ได้พอน้องแพทย์
มื้อนี้มัน
ไม่ยางมีสองลำคิดเบิ่งเขาเขาเจ้าพาไปยิ้มแล้วเอาคือรถนี่รถงึ้งรถงึ้งแหละเป็นยิ้มแล้วเขาพาอีกปะนี่เขาพากลางอีกเป็น เป็นซี่เป็นซี่ที่เอาเขาไปแก้นะ
อืม
รถรถจะแล้วนะ รถรถจะแล้วตู้ตาลนี่กี้มันธรรมดาเนาะ
อีดึกแท้
ไม่ลำนั่นใหญ่กว่าหมู่ข่อยก็โอ้ย
แต่แล้วยกล้อเลยเหรอ
ล้อน้ำจนวิดดินเลยมันลากขึ้นตอนนี้เพิ่นว่าจะเอาขึ้นเบิดเพื่องเด้
คอยคอยอึ้งว่า ไม่ลำหนึ่งนี่
พากันขึ้นนั่งกินข้าวนะบ่
แปดสิบรถเฮ้ยรถไทยแก
แปดสิบรถ
เต็มแห้งนะ
เต็มแฮงแปดสิบรถ
ได้แต่ได้แต่เถี่ยละเจ็ดเซนเท่านั้นเจ็ดเซนบืน
บืนรถทันทันนะมันยาวเนาะ
ยู่แต่พื้นแต่พื้นสิบเอ็ดเมตรคาทั้งขิทั้งดินอันทั้งหลังมันลากไปมันถอดไปปันงู
ทั้งทั้งหน้าก็คาอีกเนาะ
มันบวิดวันดิน ทั้งหน้านั้นมันขึ้นข้างหน้าไปนั้นยุกล้อ
แต่เก้า แต่เก้าเมตรก็ยังบ่แห้งเลยเนาะ
รถไถแก้ได้ฮอตเจ็ดเช่นนะว่าดี
บืนมาว่าอยู่ใช้ได้สองมาสุดทางอันหลุดโค้งนั่นน่ะ
ขนาด ไม่ห้า
บ่แม่นเลื่อยช่ำไม่บ่งนี่บ่แต่ละเส้นนะ
อันไหน
ไม่ห้าเส้น ไม่ห้าเส้นสิบสองเมตร เป็นเส้นแล้วนี่เขาแก่กันยังบืนตายมา
อันนี้เป็นตับ
มันยาว
คาดว่าเป็นเส้นนั้น
พอเห็นละเขาแก่ปีที่แล้วนี่
จนย้อมข่อยดะใช้ได้แต่เลขสองหลุดโค้งสยามอันโค้งสี่เลขนี่คันว่าโค้งอันสามเลขนั้นนั่นดีโทเป็นโค้งสามเลขโค้งสามเลขก็ใช้ได้บางบอลก็เลขหนึ่งบางบอลก็เลขสองคันเขาออกออกจากบอลเอาไม้นี่สามโมงนี่มาฮอดบ้านนี่ตามโป่งปุ้งปุ้งปุ้งรถบริไกลไปได้บ้านข่อยกับบ้านชงกับประมาณสองลัก
ค่อยเมื่อเนาะ
เด้งหนึ่งชุดทางเลย
เออเออ
มันไปไว้บ่ได้ดิ
ถือว่ามีเหตุผลเนาะ
ของรักกี่มาไปยังเนาะ
ฮะ
ไก่บ่ไก่
อยู่ที่ใดบ้านช่วงอะ
บ้านช่องบ้านที่แล้วทางคนชิมบ้านช่องบ้านอัน
เอาลัดไปทางทงหน้าชองลัก
ข้อยเคยไปใช่ปะ
ลัดไปทางทงหน้าภาคห้วยภาคห้วยภาคหน้าลุงชุกนะ
เคยแล้วทาง โอ้โหเจ้าลัดไปหันเพื่อสิฮอดเฮือนอีก
ข้อยไปทางไหนข้อยเคยไปตอนใดเรา
เจ้าเคยไปกับข่อยไปนี่แหละ
โอ้ทางห้วยเด้หัวใหญ่เด้บริไกลไปได้พอน้องแพทย์
ไปอัน
มันโคงน้อยได้นะ
อ่าไป
สัตว์นี่หาหันเวียด
มันมันต่อกันครับอันนั้นเบาลิ
สัตว์นี่หาหาหันเวียดนี่นะ
ต่อกันกับบ้านอัน อ่าเขาอันนี้นะ เลยพ้นชิมถ้าไปทางนี้ก็เลยพ้นชิมลงไปเกี่ยวไปหัน
บ้านสง
แถวบ้านอัน อ่ายายเพ้นนี่อย่างเลาะเลาะลงไปนี่นะ
เจ้าคือบอกพาคอยลัดไปเพื่อจะนะ
ตะกี้ข่อยเคยลัดไปอยู่
ยามแรงลัดไปทางทงนาบริไกลไปไหน
ตรงหน้ากระขามประมาณสองธงสามธงกับไก่กูบอกคำไพ่ว่าอยู่ดอก
สองลักสองลักสองลักปลายเลยแหละกับบอลบอลได้ไหมนะบ่บ่แม่นฮอดบ้านนะเขา
กับหน้าดมกูได้
เอาเอาโอเค
ได้
โอเคพอแล้วเว้าขี้โม้นะ
บ่ได้ขี่หมูนะนี่นี่
โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ขี้โม้ทั้งคลิปเลยจะได้กันพี่น้องกันอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้ย คันเว้าอะไรบ่